ฟุตบอลไทยลีก matchday ที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ลุยกันต่ออีก สอง คู่ส่งท้ายกลางสัปดาห์นะครับ แม่กลางสัปดาห์นี้แม่นจริงๆ ฟันธงยังไม่พลาดเลย วันนี้มาลุยกันใหม่ครับ เริ่มกันตั้งแต่คู่ของราชบุรีเจอกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้มีความหมายครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่มีโอกาสแซงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แล้วนะครับ เมื่อวานบุรีรัมย์เสมอแบงค็อกมีเกมอยู่ในมือ สอง นัด ถ้าชนะรวดทั้งสองเกมนี่จะแซงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทันทีนะครับ แต่ว่าก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่เกมนี้ในการไปเยือนราชบุรีซึ่งไม่ง่ายแน่นอนนะครับ เกมเจอกันเลกแรกแบงค็อกชนะมา สามหนึ่ง นะครับ มาเจอกันวันนี้เนี่ยราชบุรีเองมีอยู่ สามสิบสอง แต้ม อยู่ในอันดับที่ หก นะครับ ตกลงไปเพราะว่าโดนเมืองทองแซงไปเมื่อวานนี้เมืองทองชนะไปแล้ว แต่ว่าทีมก็ยังคงมีลุ้นพื้นที่ในอันดับ ห้า อันดับ สี่ พอไหวอยู่นะครับ ก็นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้สุโขทัยนะครับ เป็นการแพ้เกมแรกในเลกที่สองนะครับ โดยผลงานในเลกสองเนี่ยเจ็ดนัดชนะไปถึง ห้า เกมเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นะครับ วันนี้กลับมาเล่นในบ้าน ผลงานในบ้านดีมากครับ สี่ นัดหลังชนะรวดเลยนะครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นไม่มีปัญหาอะไรครับ พวกมาติอุสลิมา พวกไทรอนเดปิโนอะไรพวกนี้ลงลุยหมดเลยนะครับ ขณะที่แบงค็อกยูไนเต็ดนะครับเลกสองอย่างที่บอกครับเหลือเกมตกค้างในมืออยู่ สอง นัด ตอนนี้พวกเขามีอยู่ สี่สิบห้า แต้ม ตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหลือเพียงแค่ ห้า แต้มเท่านั้นเองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมีลุ้นต้องชนะเท่านั้นเอง แต่ว่าสภาพทีมต้องเช็คอาการอย่างพวกของมามูชเอทที่อาจจะไม่ทันนะครับ แต่ว่าได้นิติพงษ์เสรานนท์พ้นโทษแบนกลับมานะครับวิลเลนโมต้าดาวซัลโวสูงสุด สิบห้า ประตูก็ยังอยู่ แล้วก็นักเตะอย่างปกเกล้าอนันต์ก็ได้จะกลับมาเป็นตัวจริงหลังจากกลับมาจากทีมชาติแล้วนะที่แล้วเป็นสำรองนะครับ คู่นี้ถือว่าสูสีกันมากๆนะครับ แต่ผมก็ยังมองว่าแบงค็อกเองอยู่ในความมุ่งมั่นที่มากกว่า ราชบุรีเองพอสะดุดแล้วมักจะสะดุดพอสมควรก็เลยคิดว่าแบงค็อกไปเยือนวันนี้อย่างน้อยมีหนึ่งแต้มครับ แล้วก็โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเองน่าจะมีทีเด็ดให้ทุกทีมบุกไปคว้าสามคะแนนได้เลยนะครับ ก็ฟันธงว่าทีมเยือนอย่างแบงค็อกมีเฮในวันนี้แย่ที่สุดคือการเสมอมีหนึ่งแต้มครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับนครปฐมยูไนเต็ดอันดับที่สิบพบกับลำพูนวอริเออร์อันดับที่เจ็ดนะครับเลกแรกพูนชนะมา สองศูนย์ ครับนครปฐมเองยังไม่ปลอดภัยนะครับห่างโซนตกชั้นอยู่แค่สามแต้มมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนนะครับล่าสุดบุกแพ้ขอนแก่นก็หลังจากที่ก่อนหน้านั้นไม่แพ้ใครมาห้านัดนะครับวันนี้ได้ปริญญาอุตภเปานันทีน้อยวิไลพ้นโทษแบนกลับมานะครับโดยมีเลสซี่อโปซึ่งยิงมาสองนัดติดแล้วก็กลายเป็นดาวซัลโวของทีมแปดประตูเนี่ยนำทัพขณะที่ลำพูนของอเล็กซ์เดกามานะครับมียี่สิบเก้าแต้มก็ยังลุ้นที่ห้าได้อยู่นะครับเลขสองเพิ่งจะเสมอนัดที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้หกเกมชนะสามแพ้สามก็เรียกว่าบอลลุยคือไม่มีผ่อนเลยนะครับวันนี้ออสการีเกโกเน่นติดโทษแบนนะครับแต่ว่าได้เนเกบ้า comeback กลับมาหลังจากนัดเจอกับท่าเรือติดสัญญายืมตัวลงเล่นไม่ได้นะครับอัครพงศ์ผู้พิเศษที่กำลังฮอตฮอตยิงไปแล้วเจ็ดประตูเป็นดาวซัลโวของทีมก็นำทัพเหมือนเดิมอาลีซิโซโกเดนิสโมริโลก็ยังอยู่กันครบคู่นี้ก็ถือว่าสูสีนะครับแต่ว่านครปฐมเองเล่นในบ้านค่อนข้างดี แต่ว่าบวกลบแล้วเนี่ยผมว่าก็นครปฐมเจอลำพูนไม่ง่ายครับมีการเล่นที่ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งผมว่าลำพูนไม่แพ้นะครับเผลอๆได้ถึงขั้นบุกชนะนครปฐมก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่าคู่นี้มองไปที่การเสมอแล้วกันถ้าจะมีผู้ชนะผมมองไปฝั่งทีมเยือนครับก็รอดูวันนี้สองคู่นะครับทีมเยือนครับวันนี้เป็นวันของทีมเยือนลุ้นทั้งทรูแบงค็อกยูไนเต็ดและลำพูนวอริเออร์ครับ